สวัสดีครับ วันนี้ครัวเที่ยวตามใจกำลังจะทำกระเพาะปลานะฮะกระเพาะปลาตัวนี้เป็นกระเพาะปลาอย่างดีนะครับโลหนึ่งประมาณ 2,000 กว่าบาท แต่ ยังมีดีกว่านี้อีกนะฮะอันนี้คุณแม่ยายส่งมาจากหาดใหญ่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำกันนะครับ ว่ากระเพาะปลาแบบนี้ทำแบบไหนนะฮะ วิธีทำค่อนข้างจะหลายขั้นตอนหน่อยนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปชมกันนะครับ ให้เรานำน้ำมันใส่กระทะนะฮะแล้วก็ นำกระเพาะปลาลงไป เดี๋ยวเราจะนำไปสับอีกนะครับ น้ำมันร้อนไม่พอเมื่อกี้นี้มาเลยด้านเลย อ๋อเริ่มแตกแล้ว โอเคนะครับ เดี๋ยวทอดให้เสร็จก่อนแล้วเดี๋ยวมาดูขั้นตอนถัดไป หลังจากทอดเสร็จให้เรานำมาหั่นนะครับอีกทีหนึ่งแล้วเดี๋ยวเราจะนำไปทอดอีกรอบนะฮะ เหมือนแคบหมูเลยนะฮะ หลังจากเราหั่นเสร็จเราจะได้หน้าตาแบบนี้นะครับเดี๋ยวเรานำไปทอดอีกรอบหนึ่งนะฮะ หลังจากสับเสร็จให้เราลงไปทอดอีกรอบหนึ่งนะครับ ไฟแรง น้ำมันร้อนนะครับแต่ไฟไม่ต้องแรงมากนะครับ ตอนนี้กระเพาะปลาของเราก็เริ่มจะพองตัวขึ้นแล้วนะครับ จะต้องคอยคนสังเกตดูไอ้ตรงที่ก็ยังไม่พองนะฮะให้เขาลงโดนน้ำมันก็จะพองตัวขึ้นเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้กระเพาะปลาของเราก็พองตัวดีแล้วนะครับเกือบจะใช้ได้แล้ว โอเคเดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาชมกันอีกทีนะฮะว่าหลังจาก ทอดขั้นตอนนี้แล้วมันจะพองตัวขนาดไหนนะครับ กระเพาะปลาทอดแล้วจะได้แบบนี้นะฮะกระเพาะปลาตรงนี้มันประมาณ2ขีดน่าจะได้นะฮะ พองออกมาก็เยอะเลย โอเคเดี๋ยวเราไปชมขั้นตอนการทำถัดไปนะฮะ ให้เรานำน้ำมันที่เราทอดกระเพาะปลานะครับเอาเห็ดหอมลงไปทอด นะฮะ นี่เป็นสูตรแม่ยายนะครับ ครับให้เราทอดประมาณขนาดนี้นะฮะ ก็เป็นอันใช้ได้แล้วก็ตักขึ้นนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการต้มไล่น้ำมันกระเพาะปลาออกนะฮะขั้นตอนถัดไป ให้เรา นำน้ำนะครับลงไปต้มน้ำมันไม่เป็นไรไม่ต้องล้างกระทะก็ได้นะครับเดี๋ยวเราจะ ต้ม รีดน้ำมันน้ำแรกออกก่อนนะฮะ นี่เป็นน้ำซุปจากการต้มไก่นะฮะเราจะนำมาทำเป็นน้ำซุปกระเพาะปลานะครับ รับรองเข้มข้น อร่อยแน่นอนนะฮะ ครับตอนนี้กระเพาะปลาของเราก็นิ่มแล้วนะฮะเดี๋ยวเราจะตักขึ้นมาแล้วบีบใช่ไหม นำมาบีบไล่น้ำมันออกนะครับโอเค ครับเดี๋ยวเราจะนำไปล้างน้ำนะฮะ เพื่อบีบน้ำมันไล่น้ำมันออกนะครับ ให้เราล้างน้ำนะครับ แล้วก็บีบไล่น้ำมันออกนะฮะ ให้เราบีบไล่น้ำมันอย่างนี้นะครับ ครับหลังจากนั้นเราก็ใส่ ในน้ำซุปลงไปนะฮะ สูตรนี้เป็นสูตรของแม่ยายผมทำนะฮะคือถ้า ท่านใดที่ทำคนละสูตรกันก็ อย่าว่ากันนะครับ ชอบสูตรไหนก็ลองทำสูตรนั้นทานนะฮะ เสร็จแล้วเราก็จะใส่เห็ดหอมลงไปนะครับ ครับหลังจากนั้นก็นำพวกกระดูกเป็ดกระดูกไก่นะฮะ ลงไปต้มนะครับ ก็ไม่เชิงกระดูกนะฮะมีเนื้อด้วยมีพวกคออะไรพวกนี้น้ำซุปเราจะหวานนะครับเพิ่มความหวานความเข้มข้นแล้วก็ ทานได้ด้วยนะครับ จากนั้นก็ใส่ปลาหมึกแห้งนะฮะให้เรานำมาหั่น ก็ล้างน้ำนะครับ ใส่ลงไปเพิ่มความหวาน อีกขั้นตอนหนึ่งนะครับ อร่อยนะฮะบอกตรง บางท่านอาจจะว่าเอ๊ะทำไมไม่ทำสูตรน้ำเหนียวน้ำข้นแต่ผมชอบกันแบบนี้นะฮะสูตรนี้ก็อร่อย เวลาซดร้อนๆเนี่ย สวรรค์ทีเดียวนะครับ หลังจากต้มสักระยะหนึ่งนะฮะให้เราปรุงรสด้วยเกลือนะครับ รสดีนะฮะ ซีอิ๊วขาวนะครับ น่ารับประทานมากเลยนะฮะ โอเคเดี๋ยวเราจะตุ๋นต่อนะครับ เดี๋ยวเสร็จแล้วมาชมหน้าตาดูนะฮะว่าหน้าตาจะน่ารับประทานเพียงใดนะฮะ ครับนี่ก็เป็นกระเพาะปลาสูตรครัวเที่ยวตามใจนะฮะลองไปทำทานกันดูทำไม่ยากนะครับคลิปโดนใจอย่าลืมกดติดตามเที่ยวตามใจ .com ไว้ด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ